เฮ้ยเกรดคว่ำเหรอ
แรงเกิน
เออ
สวัสดีครับ ก็มาพบอีกแล้วนะครับกับผมนะครับ พวกเรา HighComp นะครับ ครับวันนี้ก็มีมาสด้าของพี่ซันนะครับ มาเปลี่ยนท่อ เดี๋ยวเรามาตามมาดูท่อกัน นี่มาลองท่อใหม่
เนี่ยมาจริงมาจริง
มันวิ่งดีขึ้นใช่ไหมพี่
อืมดีขึ้น มาอยู่อ่ะ เออปลายมันมาอยู่
เสียงมันไม่เข้ามาข้างในด้วยพี่
อืมเสียงไหม ถ้าเกิดอยากให้มีเสียงก็กดกดก็มานะหมายถึงว่าเสียงเข้า
ครับ ท่อมันออกแบบมาแบบว่า ไม่อั้นไม่โล่งอะพี่
อืม
ต้นมันเลยไม่หาย แล้วมันเป็นหม้อลูกใหญ่พี่มันเลยไม่ดังอะ
มันเลยไม่ดัง
ใช่ใช่
เดี๋ยวเวลาเวลา กดนิดนึงนะกดนิดนึงก็ได้ยินแบบเพอๆเลยอะ
ใช่
มันไม่ใช่สไตล์แว้นไงมันสไตล์แบบเออ
ใช่พี่
เขาเรียกไงสไตล์นุ่มๆทุ้มๆ
ดู ผู้ดีหน่อย
อืม
ลื่นเลยพี่
อืมเนี่ยไหลๆเลย บอกแล้วว่าปลายรู้สึกว่าปลายมันมาเนี่ยปลายไม่หดเลยอะ เหมือนมันโล่งแล้วปลายมันยิ่งไหลวะ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม ปกติปลายนี่ต้องเค้นนิดนึงอ่ะ
ไม่ต้องขยี้เลย
อืม อันนี้แบบ เหมือนเนิบๆมาเลยอ่ะ ขึ้นมาเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่ซัน ท่อ
ก็ใส่ใส่แล้วดีครับ โอ้โห ก็ไม่ไม่ได้ดังแบบแว้นเลยอ่ะ ดังแบบทุ้มๆอืม เรารู้สึกว่าอัตราเร่งมันดีขึ้นด้วย อืม
อืม
โดยเฉพาะปลายรู้สึกไหล มันโล่ง น่าจะโล่งกว่าเดิมมันเลยไหล
พี่ซันก็มาอุดหนุนทั้งท่อแล้วก็ตัว spacer รองลิ้นแล้วนะครับ ก็โอเคทั้งคู่นะพี่
โอเคครับ ชอบเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ